กุ้งย่างเนย หอมหอมร้อนร้อนๆ ซาร่าทำเมนูนี้ประจำค่ะ ที่บ้านชอบมากเลยทุกคน ทำง่ายๆขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เพียงแค่นำกุ้งและเนย มากริลบนกระทะแบบนี้ให้ได้สีตามที่เราต้องการค่ะ หอมๆ จากนั้นเราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะทุกคน ซาร่าใช้สูตรเดียวกันกับที่ทำปลาลุยสวนวันก่อน แอบกระซิบนิดหนึ่งว่าทำเก็บไว้เยอะค่ะ วันนี้ก็เลยไม่ต้องปั่นค่ะ แต่ว่าตัดคลิปมาให้เพื่อนๆชม นิดหนึ่งนะคะว่าใช้สูตรเดียวกันเลย ใครชอบถั่วตัดสามารถใส่ถั่วตัดลงไปได้ เดี๋ยวครั้งหน้าซาร่าจะทำน้ำจิ้มถั่วตัดให้ชมกัน และนี่ก็คือเครื่องเคียงทั้งหมดของเมนูเมี่ยงกุ้งเผาเนยในวันนี้ค่ะทุกคน เป็นตาแซ่บมากๆเลยค่ะ พากไปนะคะ เสียงรถก็มากลบเสียงเราซะงั้น แต่ว่าความแซ่บ กลบเกลื่อนกันไม่ได้ค่ะทุกคน แบ่งปันความแซ่บกันทั่วหน้าค่ะ ใครที่เป็นสายแซ่บบอกเลยว่าไม่ควรพลาด